ฉันเป็นใคร ยมทูตเชียวนะ
ยมทูต
คนสมัยนี้มีแรงอาฆาตอยากให้คนนู้นคนนี้ตายอยู่เรื่อย
ฉันนี่แหละที่อยากให้นายตาย
พูดดีๆไม่ต้องชักปืนเลย
ฉันเป็นใคร ซีโร่
ซีโร่
ยิงแม่นไม่เคยพลาด พิ้วพิ้วผู้หญิงคนนี้ มีสติเหนือกว่าคนอื่นเซนส์ของฉันบอกว่าเขาเป็นนักฆ่าหญิง
นักฆ่าเหรอถ่ายหนังเหรอคะ
คนทำความสะอาด
ที่คุณให้ฉันเป็นผู้ช่วยแค่พูดเล่นเหรอว่าแล้วต้องหลอกกันแน่ๆเลย
อย่าเป็นผู้ช่วยเลยเป็นแฟนฉันเถอะ
ผู้ช่วยสาวสวยเรียบง่ายปกปิดความบ้าในเมืองที่เต็มไปด้วยแสงสีเสียงมีอาชีพที่ซ่อนตัวอยู่ในความมืดคุณสนใจจะเข้าวงการนี้ไหม
从未问罪或没有罪，我不需悲哀或流泪。